สวัสดีพวกเราชาว TECH ADOPT ทุกคนนะครับ ช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่ร้อนสุดๆ แล้วก็ที่สำคัญพวกเราน่าจะเห็นนะว่า PM 2.5 หรือควันไฟที่เกิดจากไฟไหม้ป่านี่แหละ มันหนาแน่นมากนะครับ อากาศสภาพเลวร้ายโคตรๆเลยบอกให้นะครับ ดังนั้นอารมณ์ในการที่จะคิดคอนเทนต์แล้วก็มาทำคอนเทนต์ให้พวกเราเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องขออภัยพวกเรานะครับ แต่ยังไงขอให้พวกเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมมีอะไรที่อยากจะมาแบ่งปันมาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับไฟนะครับโซลาร์เซลล์นะที่ซื้อมานะครับ คือที่บ้านเนี่ยมีอาณาบริเวณระดับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเดินไฟไปใช่ไหมครับ ถ้าจะเดินไฟนะ มันจะลำบากมาก เดี๋ยวผมจะให้ดู เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะและลึกนะครับ ผมก็มีโปรเจกต์ที่ทำก็คือนี่ฮะซื้อหลอดไฟโคมไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์มานะครับ เป็น LED 300 วัตต์นะ ผมซื้อ 300 วัตต์ มาทั้งหมดของเดิมก็ 4 ตัวของใหม่ 4 ตัว 8 ตัวนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก 2,800 นะ ตัวนี้นะ 300 วัตต์นะครับ ของยี่ห้อเลเซอร์ ผมซื้อมา 2 ยี่ห้อนะ มียี่ห้อเลเซอร์กับยี่ห้อแลมตันหรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูครับเนี่ยโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเป็นของเลเซอร์นี่โอ้มันก็จะค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก300 วัตต์นะครับ แรงแสงสีขาวนะครับ 6,000K 4,000 ลูเมนนะครับ แน่นอนกันน้ำอะไรต่างๆได้อยู่แล้วนะ อันนี้บอกว่าแรงนะครับ และอันนี้จะแพงกว่านะ อันนี้ 2,800นะครับ หาซื้อได้ที่พวก Global House ไทยวัสดุต่างๆได้เลย และอีกอันนึงก็คืออันนี้ครับแลมตันนะแลมตัน 3,000 วัตต์ อันนี้มัน 3,000 อันนี้มัน 3,300 ลูเมนเองนะ มีหน้าล่ะมันราคาถูกกว่านะครับ แต่ของแลมตันก็ราคาดี 2,300 นะ ของแลมตันราคา 2,300 นะครับ ผมซื้อมาสัดส่วนก็คือ มีทั้งสองแบบแลมตันนะครับ น่าจะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามวันนี้ซื้อมาสี่ครั้งครั้งที่แล้วซื้อมา ครั้งที่แล้วซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ครั้งที่แล้วซื้อมาสี่นะครับแลมตันสามนะครับเลเซอร์เนี่ยหนึ่งนะครับ ก็แลมตันเนี่ยบวกอันนี้เป็นสี่นะครับ อันนี้คือแลมตันนะใช่ไหมอันนี้เป็นแลมตัน มันก็สี่ช่องเหมือนกันแหละนะเนี่ยสี่ช่อง แต่พวกเรามองไม่เห็นหรอกครับ แสงสว่างสุดยอดเหมือนกันนะครับ แรมตัน4เลเซอร์4นั่นแหละ300 วัตต์นะครับนี่ฮะ ดูครับ จากที่มืดๆนะ ตรงแถวๆนี้จริงๆมันติดตั้งไม่ได้เพราะว่ามัน ต้นไม้ นะครับพอเป็นต้นไม้ปุ๊บมันก็ไม่เจอแดดใช่ไหมเนี่ย ครับก็เพิ่มความสว่างในบ้านได้อย่างดีเลยนะครับ ด้านหลังนี่มี1 2 2โน่นนะครับ3โน่นท้ายสวน4 5ด้านหลังนี่ไป5ตัว ไอ้ที่เห็นเป็นไฟนั่นกล้อง CCTV นะ นี่ครับก็ทำให้สามารถเดินมาหลังสวนได้เลยนะ ครับสว่างโอ้จริงๆเนี่ยติดตั้งตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งนี่ นะครับเนี่ย มี1 2นะครับ3 4นะครับอ๋อ5นะมี5ตัวด้านหลังนี่มี5ตัว ก็ นั่นแหละครับ6นะ5ตัวใช่ไหม6 7 8มี8ตัวทั้งหมดมี8ตัวนะ ก็ท่านไหนสนใจนะครับแต่ผมแนะนำ300 วัตต์นะ ผมแนะนำ300 วัตต์นะครับ มันก็ตั้งได้หลายแบบนะมันเป็นอัตโนมัตินะ ตั้งได้หลายแบบเปิดไว้3ชั่วโมง5ชั่วโมง6ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตั้งได้ว่าถ้ามีคนเดินผ่าน ค่อยส่องแสงสว่าง แต่อันนี้ผมตั้งไว้เลย8ชั่วโมงอะนะครับ ไม่ต้องมาเดินผ่านอันนี้ให้สว่างไปเลย อันนี้เฉพาะค่าของนะ แต่ เวลาติดตั้งจริงๆเนี่ย นี่ครับต้องมีเหล็กแบบนี้ นะครับผมก็ให้ช่างเขาคิดราคาเหล็กมานะ อันนี้เหล็ก3x3 นะครับ ครั้งก่อนนี้เป็นเหล็ก2x2ซึ่งมันเล็กไปผมว่าเหล็ก3x3เนี่ยเหมาะนะครับเนี่ย เหล็ก3x3นะครับสูง3เมตรนะครับ3เมตรบวกกับรั้วอีก2เมตรนะก็ประมาณ5เมตรต้องติดสูงหน่อยครับ ถ้าไม่ติดสูงเนี่ยมันแสงมันไม่ถึงนะ แสงมันกระจายอย่างเงี้ยใช่ไหมแสงมันกระจายออกข้างๆใช่ไหมครับมันไม่ถึงไง ก็จะทำให้เราเสียประโยชน์ในตรงนี้นะ ก็สว่างเลยล่ะทีนี้นะ รอบบ้านก็สว่างนะ ด้านโน้นด้วยครับเนี่ย นะ นะครับ ด้านโน้นนะ อันนี้ก็ติดเพิ่มอีกอันหนึ่งก็สว่างเลยครับ สว่างเลยนะ มีกล้องทั้งหมดเยอะนะฮะ ไอ้แสงสว่างนั่นคือกล้องนะ กล้องรอบๆ นี่ก็เท่าไหร่ 12 ตัวนะครับ 12 ตัวนะครับ ใครอยากเอาตรงนี้ไปติดตั้งนะครับ ซื้อมา งบต่อตัวเฉพาะอุปกรณ์ 300 วัตต์อยู่ 2,800 ถ้าแลมตันจะถูกกว่าอยู่ที่ 2,300 กว่าๆ นะครับ ผมซื้อมา 8 ก็ตีไปสัก 3,000 8 3 24 ก็ 24,000 นะ แต่ไม่ถึงหรอกนะ ตั้งงบไป 24,000 สำหรับเฉพาะโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนขาตั้งเนี่ย ส่วนขายึดเนี่ย คุยกับช่างนะครับ เขาบอกว่าเหล็กท่อนหนึ่งอยู่ ถ้าเหล็กหน้า 3 เนี่ย 3 คูณ 3 เนี่ย มันอยู่ประมาณ 700-800 700-800 นี่ยาว 6 เมตร ตัดได้สองเส้นนะครับ แต่ว่าให้เขาไปทำสีทำอะไร เขาต้องมีกำไรเนาะนะครับ ส่วนค่าแรงเนี่ยก็ลองไปคิดดูครับ ค่าเหล็กกับค่าแรงนะ ตอนนี้ผมติดสี่ตัวก็ค่าเหล็กบวกค่าแรงเนี่ย เขาคิดอยู่ประมาณ 4,000 ต้นละ 1,000 นะครับ คิดว่าเป็นต้นละ 1,000 แล้วกัน ค่าแรงต้นละ 1,000 นะ สี่ต้น 4,000 มีแปดต้นก็ 8,000 โดยประมาณนะครับ โอเคฮะ ผมก็เอามาฝากแค่นี้นะฮะ นะครับ เนี่ย แถวๆ นี้เขาใช้โซลาร์เซลล์กันเยอะ ผมว่ามันดีมากนะครับ โซลาร์เซลล์เนี่ยนะ โคมไฟโซลาร์เซลล์มันทำให้ หนึ่งละ ประหยัดไฟเรานะ ประหยัดไฟเรานะครับ สอง ถ้าเราต้องเดินไฟไปรอบนี้คงไม่สนุกแน่นะ คงไม่สนุกแน่นะครับ นะ ท่านไหนสนใจก็มีคำถามก็ถามได้นะครับ